นี่เกือบจะหมดลมหายใจไปแล้วแต่ว่าจู่ๆเนี่ยฟื้นกลับคืนมานะครับหลังจากที่เขาบอกว่าเนี่ยป่วยหนักด้วยอาการโคม่านานถึงสิบสี่วันนอนเฉยๆไม่รับรู้ไม่ได้สติ สุดท้ายเนี่ยฟื้นกลับคืนมาเนี่ยสามีบอกโอ้โหดีใจมากนี่นะภรรยาป่วยหนักเลยนะ เหตุการณ์นี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็เลยไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับบอกว่าเนี่ยมีสาวใหญ่อายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ คือป่วยติดเชื้ออยู่ก็คือติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ย นอนรักษาตัวไม่ได้สตินานถึงสิบสี่วัน หมอเนี่ยก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อ ที่ไขกระดูกสันหลังแล้วก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับคุณผู้ชมฮะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ทีนี้เนี่ย เริ่มอ่อนแรงใกล้จะสิ้นลมหมอก็บอกให้สามีแล้วก็ลูกทำใจสุดท้ายเห็นบอกว่าญาติเนี่ยจัดเตรียมงานศพไว้แล้ว ให้สัปเหร่อเนี่ยไปซื้อโลงศพมีการยืมข้าวของเครื่องใช้จากวัดนิมนต์พระสงฆ์สวด ที่บ้านเป็นเวลาสามคืน ปรากฏจู่ๆเนี่ย คนป่วยที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลอาการโคม่ากลับได้สติฟื้นกลับคืนมา นี่ฮะข้าวของเครื่องใช้ที่เตรียมจัดงานศพให้กับภรรยา ทีนี้พอไปถึงบ้านที่จัดงานศพนะครับคุณผู้ชมฮะ ก็สอบถามดูนี่นะครับ พบสามีชื่อว่านายศรีสวัสดิ์ปานสังเล่าให้ฟังบอกว่าภรรยาเนี่ยชื่อว่านางสาวทัศนีศรีสว่างชื่อเล่นชื่อหยวก ป่วยติดเชื้อในกระแสเลือดแพทย์บอกว่าให้ยาฆ่าเชื้อเข้าที่ไขกระดูกสันหลังแล้วก็นอนรักษาตัวแบบไม่ได้สติอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ดมานานถึงสิบสี่วัน จนช่วงเวลาเกือบเที่ยงคืนของวันที่หนึ่งพฤษภาคมต่อเนื่องวันที่สองพฤษภาคม ภรรยาก็เริ่มอ่อนแรงใกล้จะสิ้นลมหมอก็บอกให้ทำใจอาการก็ไม่ดีขึ้น ญาติพี่น้องก็เลยลงความเห็นกันว่า ให้พากลับมาที่บ้านเนี่ยแล้วก็ถอดเครื่องช่วยหายใจที่บ้านแล้วก็ให้สิ้นลมอยู่ที่บ้านนี่นะ ระหว่างนั้นเนี่ยญาติพี่น้องลูกหลานก็ช่วยจัดเตรียมสถานที่ภายในบ้านเตรียมสวดศพสามคืน จากนั้นก็จะฌาปนกิจศพ ปรากฏเช้าวันที่สองพฤษภาคมครับญาติคนที่เฝ้า ภรรยาของเขาเนี่ยก็โทรมาบอกเลยนะฮะบอกว่าเนี่ย หมอเนี่ยให้พยาบาลมาเจาะเลือดตรวจวัดความดันโลหิตปรากฏว่าภรรยาเนี่ยฟื้นขึ้นมาได้สติกลับมาเป็นปกติพูดคุยพยักหน้าได้ขยับมือได้ขยับนิ้วได้เออก็เลยไม่ต้องจัดแล้วงานศพนี่นะครับเอาเดี๋ยวลองฟังผู้เป็นสามีหน่อยครับ
ไปให้ยาฆ่าเชื้อที่กระดูกสันหลังกระแสเลือดติดเชื้อที่กระดูก
อ๋อ
เที่ยงคืนเริ่มเริ่มตีหนึ่งอ่ะ เขาก็พักไปหมดเลยแล้วหมอก็มาช่วย ช่วยแบบไม่ได้แล้วเขาก็ถามว่าจะให้ น้องว่าเอามา เอามาบ้านนี่แบบสภาพนี้หรือว่าจะให้ช่วยออกซิเจนมาก่อนแล้วก็เอามาเอามาชักบ้านอะไรเงี้ยให้เจาะเลือดสแกนสมองใหม่
อ๋อ อืมอืม
ความดันดีขึ้น
อืม
เขาก็เลยไม่ให้มาไม่ให้เอามาชักที่บ้านส่ายหัวได้แล้วก็ กระดิกมืออะไรอย่างเงี้ยได้
ตั้งหีบตั้งอะไรเรียบร้อย เออแล้วรู้สึกไงฮะพอรู้สึกงี้ก็ดีใจ
ดีใจฆ่าเชื้อที่
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะเออสามีบอกก็เป็นเรื่องแปลกนะครับแต่ก็ดีใจที่ภรรยาเนี่ยกลับคืนมาได้สติกลับคืนมา สัปเหร่อประจำวัดศรีเฉลิมเขตนายมาดามแก้วน้อยบอกว่าดีใจที่ครอบครัวของสาวรายนี้นะครับก็ไม่ต้องจัดงานศพละไม่ต้องใช้บริการสัปเหร่อละ ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลนะถือว่าคนเนี่ยดวงชะตายังไม่ขาดนะครับดวงยังไม่ถึงคาด นี่นะครับ ตอนนี้ก็ต้องยกเลิกงานศพไปก่อนอ่าอ่าเดี๋ยวลองฟังสัปเหร่อหน่อย
แต่ระยะเวลาที่เราเดินเรื่องเนี่ยเราก็จัดของไปเรื่อยเลยจนเสร็จศาสนพิธีทั้งหมดนิมนต์พระเรียบร้อยแล้วช่วงบ่ายโทรไปถามญาติอีกทีหนึ่งว่าเป็นไงบ้าง มันเหมือนปาฏิหาริย์นะครับ ช่วงที่รอเวลาที่จะนำนำคนไข้กลับมาบ้านนะ
เอามาชาร์จออกซิเจนที่บ้านนะ
เอามาชักออกที่บ้านเกิดมีปาฏิหาริย์อะไรสักอย่างเนี่ย เขามีความดันขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็เลยคุยกับทางญาติที่อยู่นี้ว่างั้นเราก็สรุปยังไม่ทำอะไรอาจจะไปแล้วยังไปไม่ไกล ก็ให้ก็มาสร้างบุญบารมีเขาต่อไปอยู่ทางเราไหม
นี่นะครับนี่เป็นชาวบ้านที่บ้านสะพังเขอนะอยู่ที่ตำบลดอนมะนาวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรียังไงก็แสดงความยินดีด้วยว่าภรรยาของครอบครัวนี้เนี่ยนะครับยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ถึงขั้นว่าต้องมีการจัดงานศพกันแต่อย่างใด นี่นะครับ คุณทัศนีศรีสว่างหรือว่าคุณหยวกนะฮะอายุเนี่ยสี่สิบเจ็ดปีคุณผู้ชมฮะ เออนอนโคม่าอยู่สิบสี่วันเนี่ยถอดเครื่องช่วยหายใจเนี่ยหมอบอกว่ายังไงให้ทำใจแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยฟื้นขึ้นมาเองครับนี่คนดวงยังไม่ถึงคาด